สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับ 1.9 BluePower ครับ คันนี้คุณแชมป์ลงมาจากฉะเชิงเทราครับ remap PowerX Stage 3พร้อมกล่องเดินหอบแม่ พร้อมฟังก์ชันเดินหอบนะครับแม่ต้อง เปิดหน้ากากออกฮะเสียงไม่ชัดนะฮะเปิดพร้อมกับสวิตช์ปิดเปิดควันเวลาเข้าด่านจูนควันอยู่ 40%คันนี้ยังเป็นท่อเดิมอยู่เลย เดี๋ยวเปลี่ยนท่อซิ่งน่าจะเสียงชัดเจนกว่านี้สำหรับฟังก์ชันเดินหอบนะครับรถ BluePower 1.9 ครับแฟนพันธุ์แท้วันนี้มาเยี่ยมหาถึงสนามช่างแบงค์เลยรถเป็น 4 ประตูตัว cab ครับ4 ประตูตัว cab นี่สติกเกอร์ได้เรียบร้อยนะครับสวัสดีครับคุณแชมป์
ครับ
สนุกไหม
ถูกครับ
แตกต่างเลย
ครับ
ปิดกล่องก่อนปิดกล่องสวิตช์ปิดกล่องนู่นนะฮะโอ้ มีหลายฟังก์ชันครับงงครับหลายอย่างจัดนะฮะลงมาจากฉะเชิงเทราครับแฟนพันธุ์แท้หนึ่งคันครับเบิ้ลเข้าด่านครับเบิ้ล นะครับอันนี้เป็นท่อเดิมอันนี้เป็นท่อเดิมอยู่เลยเปิดกล่องครับ นี่นะครับ เบิ้ล ควัน 40% นะฮะควัน 40% นะครับ พร้อมกล่องเดินหอบด้วยนะเดี๋ยวฟังเสียงกันกับท่อเดิมๆรอแป๊บหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า เดี๋ยวใส่ท่อซิ่งแล้วจะเปิดเสียงเดินหอบให้มันลั่นๆเลยเขาว่านะ <laughs> เสียงเดินหอบครับ ท่อเดิมก็หอบได้ครับอ่ะ เราลองวิ่งกันครับเบรกมือลงเซเกหนึ่ง พร้อมแล้วไป นี่ครับ ขอบคุณแฟนสาวด้วยนะฮะไม่ติดไม่ขัดขวางอะไรเลยนะฮะ คุณแชมป์บอกอยากได้อะไรจัดให้ครับฟังก์ชันเต็มครับ stage 3ครับ ฟังก์ชันเต็ม stage 3ขอบคุณคุณแชมป์ครับมาจากฉะเชิงเทราครับ ว้านะครับ เดี๋ยวรอลงท่อซิ่งจะลั่นกว่านี้แน่นอนนะฮะสำหรับ All New 1.9 ปี 19 ครับขอบคุณครับ